การนะครับ พันตำรวจเอกวีพงษ์กองแก้วนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองระยองนะครับพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการนะครับก็ได้ประชุมนะครับประชาคมระดับตำบลนะครับ เชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นะครับใน ส่วนเกี่ยวกับกระบวนการคุ้มนะครับก็มี ชุดปฏิบัติการปฏิบัติการตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ นะครับในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการนะครับติดตั้ง
โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนของสภ.เมืองระยองนะครับในในรอบแรกนะที่ผมมาตรวจติดตามให้คำแนะนำกับคณะของท่านพลตำรวจโทนพดล
เพียงแต่ว่าคงต้องมีปรับปรุงบางส่วน รวมทั้ง ต้องเข้มข้นในส่วนที่ยังเหลืออยู่ในช่วงที่เหลืออยู่นะครับ เพราะเท่าที่ฟังเนี่ย ยังเหลือกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ รวมทั้งจะต้องมีการดำเนินการทางเอกสารทางระบบอีกหลายอีกหลายอย่าง ซึ่ง ต่อในเรื่องของแรงงานการทำงานต่อไปได้ด้วย ผมก็ฝากประเด็นนี้ให้ทางท่านท่านรองประโมทนะครับ ได้หารือกับท่านผู้การ
แล้วโดยเฉพาะกิจกรรมนี้เราเน้นให้ชุมชนเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นโครงการที่ยั่งยืนนะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์สาเหตุของการ
ยั่งยืนในตำบลเชิงเนินนี้ก็ดำเนินกิจการไปก็ระยะหนึ่งแล้ว อย่างที่ท่านประธานได้แนะนำในเรื่องของ ปลายน้ำปลายทางเนี่ย ผมก็จะขอเสริมสักนิดหนึ่งว่า ในกลุ่มนี้ พอเสร็จโครงการน่าจะมีการสกรีนความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคล
คัดกรองและบำบัดผู้ติดสารเสพติดนะคะ ซึ่งเราก็ทำงานในส่วนของเรื่องการบำบัดผู้ติดสารเสพติดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คัดกรอง ในส่วนของโครงการการดำเนินงานชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ร่วมกัน เอ็ม โอ ยู กับ หลายภาคส่วนนะคะ โดยเราได้รับการกำชับนะคะ จากท่านผู้บริหารนะคะ เนื่องจากงานยาเสพติดเนี่ยเป็นวาระของชาตินะคะ
สตและพัฒนาชุมชน พร้อมทั้ง ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านน้องๆผู้รับการบำบัดทุกคนในนามของผู้กำกับการ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะที่ได้มาตรวจเยี่ยม บำรุงขวัญและกำลังใจ
กับโครงการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน นะครับ